ครับกลัวไม่ตก เฮ้ยกลัวไม่ตกเลยนะกลัวไม่ตก มา พูด8 รอบเลยหมายเลขหนึ่งแล้วนะแรปบัตรท่วมเลยโอ้โห ปล่อยหมอก ปล่อยหมอกปิ้งไก่รถปิ้งไก่ นัทพงศ์เลิศรับสุดโอ๊ตสี่ ไอ้แรปไปยุ่งอะไรกับเขาโอ้โห โอ้โห นัทพงศ์เลิศรับประเสริฐกุลนะครับเจ้าโอ๊ตขึ้นนำนะครับ
พี่แอดโดนเบียดอ่ะ
ตามด้วยวุฒิชัยสอนแตก และคันที่สาม อ้าวเปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนแล้ว โอ๊ตยังนำอยู
มองไม่เห็น มองไม่เห็น
่ นัทพงศ์เลิศอ้าวโอ๊ตทำอะไร นัทพงศ์ทำอะไรพี่ไปไหนอ้าวเวท เฮ้ยอย่าให้รักนำนะเดี๋ยวมันคุยไม่รู้เรื่อง
มาค่อยๆมา
ถ้ารักขึ้นไปนำแล้วมันจะคุยไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยทั้งปีทั้งชาติ โอ้ยผู้นำเปลี่ยนครับผู้นำเปลี่ยน เสียจังหวะง่ายครับรุ่นนี้สุดยอดของเมืองไทย หมายเลขที่นำที่หนึ่งขณะนี้ ผู้นำที่หนึ่ง แล้วพี่โดนโดนนั่นขนาดสาม นะครับนัทพงศ์ เลิศรับประเสริฐ อันดับที่สี่ คุณใจสอนแตง อันดับห้าสุรมาก่อนนะครับโอ้โห เหลือเชื่อ เหลือเชื่อจริงๆ เป็นไปได้หมด ทุกอย่างเป็นไปได้หมด ขณะนี้นะครับผู้นำนะครับได้แก่ วัดไหนก็มี จาก วัดไหนก็มีนะครับ จอห์นจันทองโต้จุกี้ ไม่ยอมครับ ไม่ควรที่จะ วันหลังสุขนะครับเป็นผู้นำคนนี้ไม่ธรรมดาซะแล้วเพิ่งเห็นหน้าเห็นชื่อ วิทูลจอห์นสัน อย่าให้คันที่ห้าครับปิ้งไก่ มันไม่เคยเพื่อนเลยเนี่ยบอกให้สนุก โอ้สามนะครับสามเขาด้วย คนนี้ก็ไม่เคยกลัวใครจากรามอินทราเทอร์โบโอ้ย
เยี่ยม ไป
มาต่อแตง วุฒิชัยสอนแตง ผ่านไปครับคันนำอันดับยังเหมือนเดิม
ทันแน่เลยเพราะว่าโดนอยู่ตรงเนี้ย
วิทูลยังเลี้ยงตัวเองเอาอยู่รอบเสมอ6 รอบสนาม
ไป
6 รอบสนาม วิทูลเฮ้ยสงสัยจะแย่ว่าว่าทำไก่ก็ผ่าน เหมือนเดิมครับวิรัตน์บำรุงสุข วาสันบำรุงสุข อันดับสองวิทูลจอห์นสันเหมือนเดิมแต่ว่าควันปิ้งไก่มันหายทำให้น่าสงสัย
เร็วๆทันโอ๊ตแล้ว ที่สี่
นะครับ
ที่ห้าอยู่
อันดับสามอ้าว
อ่ะ
อันดับสามน้องโอ๊ตครับ
ล็อกรอบเคสอยู่ที่ห้า
นิพนธ์พิศาสนะครับคุมท้ายให้
ต้องตามโอ๊ตให้ทันอ่ะ
ล็อกรอบแล้วครับ อาจจะเป็น
ไป
อันดับสามนิพนธ์อันดับหก อันดับสี่นะครับคุณสุรัตน์ประภัสสรจากสิงห์มอเตอร์สปอร์ต สิงห์มอเตอร์สปอร์ตทีม สุขครับคุณจอน จะนำได้ตลอดรอบฝั่งอ้าววิทูลทำไมช้าลง
จอดเลยจอดไปแล้ว
อ้าวระวังหน่อยนะครับคนระวังคันหน้ามีธงเหลืองอยู่ไปอยู่รักดี อย่าไปยุ่งกับเขาเขาอยู่ในที่ที่เราไม่ควรจะเข้าไป ไป นิพนธ์พิศาส ยังคุมท้ายอยู่ น้องโอ๊ตยังอยู่อันดับที่สามนะครับน้องโอ๊ต โอ๊ตน้องพวง อันดับสี่ยังเป็นสุรัตน์พัฒน์สอน อันดับสี่ยังเป็นสุรัตน์พัฒน์สอนนะครับจากเมสีมอเตอร์สปอร์ต
ดับหนึ่งเหรอ
อันดับห้า
นอกรอบอ่ะ
ไม่ใช่แล้วหรอก เอา1 2 3 บอกว่า21เบอร์21นำอยู่ครับวัดสันบำรุงสุขคนนำวิทูลจอห์นสันอันดับสอง สวัสดีครับ เจ๊ตามมา
เฮ้ยบอกแล้วนะว่าอย่าจอด
หนุ่มเล็กหนุ่มใหญ่
น้ำหมดแน่เลย
หนุ่มเล็กหนุ่มใหญ่เขาแยกกันไปปล่อยเขาก่อน อันดับหนึ่งอ้าววัดสันไปไหนวัดสัน
รถต้องเป็นอะไรอ่ะ
วัดสัน ออกไปแล้ว
ล็อกรอไปแล้ว
วิทูลอันดับสองนะครับวัดอันดับสาม
โอ้ยอย่าจอดดิ
วัดสัน
อย่าจอดดิ
อันดับสองห่างอันดับสองอยู่ครึ่งรอบวิทูลจอห์นสัน
ห้ามจอดนะ
และอันดับสาม สุรรัตน์พวัฒน์สอง วัดอันดับสามอ้าว วัดอันดับสามนะครับวัดอันดับสาม สุรรัตน์อันดับ
ได้ป่ะ